นี่ คนใต้ทำ ร้อยหนึ่งมีกี่อันเนี่ย หก สิบสิบสี่อันร้อยหนึ่ง ลองกินดูซิว่าอร่อยหรือเปล่า เขาบอกว่า ห่อลำบาก เนี่ยห่อแบบเนี้ยห่อลำบาก มันลำบากที่การห่อแหละ วิธีการห่อแหละ เนี่ยใบพวกนี้ คล้ายๆข้าวเหนียวสามเหลี่ยมอ่ะคุณผู้ชม นี่ ไปกินไหม มีไส้ด้วย มีถั่ว มีไข่นิดๆ แบบ เขาจะเป็นแบบสีขาวกับสีดำนะแล้วแม่เลือกสีดำ มาเอาเลยลูกรักทั้งสองที่นี่ เนี่ย เคยกินกันไหม อันนี้ก็มีถั่ว นี่ก็มีถั่วค่ะ แต่มัน มันมันลำบากไอ้ตรงมันมันห่อเนี่ยห่อไส้นี่แหละ คุณผู้ชม แพงตอนมันห่อไส้นี่แหละ เนี่ย มันขายใน ติ๊กต็อก ลูกโยนข้าวเหนียวดำ สูตรเจ็ดสิบปี ยายสี มันก็ ไม่หวานอะแต่ถั่วมันแบบแข็งไง ต้มสุกถั่วมันต้อง ถั่วมันแข็ง ลองกินกับไก่นี่นะ ไก่คั่วเค็ม ไก่คั่วเค็มเนี่ยเคยกินของลุงพลอร่อย กินของลุงพลโพธิ์ทะเลบางปูอร่อยมาก มีค่ะ มีค่ะ อันนี้มันไม่ได้ใส่ไส้กล้วย ร้อยหนึ่งอ่ะ มันเขียนว่า ลูกโยนข้าวเหนียวดำ กับถั่ว ถั่วที่มันไทยมันเนี่ย มันไม่สุก มันไม่ได้เอาถั่วไปแช่น้ำก่อนไม่ได้เอาถั่วไปต้มก่อนไง เอาถั่วดิบใส่เลยมันก็เลยไม่สุก มันต้องเอาถั่วไปต้มก่อนไง ถั่วไม่สุก ถั่วไม่สุกอ่ะ ก็นี่ของคนใต้อ่ะ ข้างในมีไส้ถั่วแต่ว่าถั่วเขาอะ เขาไม่ได้มันต้องเอาไป มันต้องเอาไปนึ่งไปแช่น้ำแล้วต้มให้สุกก่อนแล้วค่อยมาใส่บนกับข้าวเหนียวไงอันนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้แช่น้ำไม่ได้ต้มมันเอาไปนึ่งกับข้าวเหนียวเลยถั่วมันก็เลยแข็ง ถั่วไม่สุกแต่ข้าวเหนียวว่าสุกแต่ถั่วไม่สุก แล้วคล้ายๆข้าวต้มมัดอ่ะ ข้าวต้มน้ำวุ้นน่ะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมัน คล้ายๆข้าวต้มน้ำวุ้นเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันมีถั่วใส่เนี่ย เมื่อ ถั่วข้างในมันไม่สุก เนี่ยไม่สุกเลย เขาบอกให้กินน้ำตาลกับนมใช่ไหม เนี่ย ถั่วมันไม่สุกน่ะถั่วที่มันใส่ข้างในอ่ะยังดิบๆอยู่เลย ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่อร่อย สู้ข้าวต้มน้ำวุ้นไม่ได้ ข้าวต้มน้ำวุ้นนะที่เรามากินกับน้ำเชื่อมอ่ะ น่าอร่อยกว่า เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชม อยากกินก็เลย เห็นในออนไลน์เลยสั่งมากินไง ไม่อร่อย พวกก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นห่อๆนะ ก็เห็นก็อยากกินก็สั่งมากินก็ไม่อร่อย ปากเรามันสูงแล้วอะ คือปากแม่สูงมากอะ กินแต่อาหารที่มันอร่อยอะที่เป็นมิชลินที่ดังที่สุด เจ้าดังที่สุดที่เราไปกินทั้งนั้นเลยนะคือเจ้าดังที่สุดอร่อยที่สุดทั้งนั้นเลย พอเรามาเจออย่างนี้มันไม่อร่อยไง ปากแม่มันสูง มาเช็ดโต๊ะหน่อยโต๊ะมันเลอะ เจอถั่วไม่สุก เขามีสุกเขาใส่ถั่วถั่วแดงไงแต่ถั่วมันไม่สุก สู้กินข้าวต้มมัดไม่ได้ข้าวต้มมัดอร่อยจ้ะ ข้าวต้มมัดอ่ะ ข้าวต้มมัดอร่อยกว่าอันนี้ไม่อร่อย ไม่อร่อย ถั่วไม่สุกถั่วเป็นเม็ดๆเลย ซื้อข้าวต้มมัดกินยังอร่อยกว่า